ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยการบริหารงานของนางสาวถนอมใจกล้า ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีบรรณารักษ์ผู้ปฏิบัติงาน ประกอบด้วยนางอุกันดา พิมพ์หลอก บรรณารักษ์ชำนาญการ นาย charatwit surasai บรรณารักษ์ นางสาวปัทติยาแก่นสา จ้างเหมาบริการ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ มีจำนวนสมาชิกห้องสมุด สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คน บรรณารักษ์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งภายในภายนอกห้องสมุด ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายในห้องสมุด การแนะนำการใช้ห้องสมุด การพับผ้าขนหนูเป็นสื่อเล่านิทาน การทำโมเดลกระดาษ การทำหมีฟองน้ำ โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ อ่านอย่างเบิกบาน สำราญเพื่อสุขภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และนันทนาการสำหรับผู้สูงอายุเดือนละหนึ่งครั้ง ประกอบด้วย การทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ การเล่นเกมส่งเสริมการเรียนรู้ การทำน้ำผลไม้ปั่น การทำขนมไทย ขนมรังนก ขนมลืมกลืน ขนมไพลินมณี ขนมนตะโก้สาคูข้าวโพด โยคะเพื่อสุขภาพ การพับเหรียญโปรยทาน การทำสายคล้องโทรศัพท์มือถือ โครงการปันสุข เพื่อน้องร้องเล่น เรียนรู้ ก้าวสู่อนาคตใหม่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ สำหรับน้องผู้ป่วยที่มารับบริการเดือนละหนึ่งครั้ง ณ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ การเล่านิทานให้น้องฟัง การประดิษฐ์ตุ๊กตาจากฟองน้ำการระบายสีผีเสื้อสามมิติ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยจัดกิจกรรม การเล่านิทานให้น้องฟัง เกมสำหรับเด็กปฐมวัย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเมย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโนนโพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลไก่คำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ โครงการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการเรียนรู้สู่โรงเรียนของน้อง ณ โรงเรียนบ้านแก้งกฐิน ตำบลนาหมอม้า โรงเรียนบ้านนาวังกุดตากล้า ตำบลนาวัง โรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนหนองชาติ ตำบลนาจิก โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยในทุกวันศุกร์แรกของเดือน ร่วมกับเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านวาดภาพระบายสี ระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ การเพ้นท์กระถางและการปลูกกระบองเพชร ในงานดนตรีในสวน ณ สวนสาธารณะมิ่งมงคลเฉลิมพระเกียรติ โครงการส่งเสริมทักษะเด็กและเยาวชนวัยใส ก้าวสู่อนาคตใหม่ที่พร้อมเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมกับภาคีเครือข่าย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาผือ และโรงเรียนอำนาจเจริญ จัดกิจกรรมสคส ปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับนักเรียน โดยบุคลากรสกร ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ร่วมบริจาคผ้าห่ม เพื่อมอบให้น้องๆตามโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในงานประจำปีและงานกาชาดอำนาจเจริญในวันที่ หนึ่ง วันที่ เก้า และวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ วงล้อหรรษา พาสนุกและการทำขนมเบเกอรี่ สร้างอาชีพ การทำบราวนี่และเค้กวานิลา โครงการบ้านหนังสือชุมชน หมุนเวียนสื่อและจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับบ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบเก้า ตำบล บรรณารักษ์ยังได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรฝึกอาชีพระยะสั้น เพื่อพัฒนาอาชีพและการมีงานทำ หลักสูตรการทำเข็มกลัดจากเศษผ้าจำนวน หก ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไป ณ สกร ระดับอำเภอทรายมูล สำนักงานสกร ประจำจังหวัดยโสธร และเป็นวิทยากรฝึกอาชีพระยะสั้นจำนวน หก ชั่วโมง หลักสูตรการทำเบเกอรี่ กลุ่มเป้าหมายผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษและต้องขังพิการ ณ เรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ